สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูต้นอีกเช่นเคยนะครับ ครูต้นก็มีคลิปวิดีโอการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านมาฝากนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่ดี นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตื่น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 เร็วไปต้องไปออกกำลังกายกันแล้วเร็ว
บูกี้บูกี้บูมาออกกำลังกายยืดเหยียดกันเถอะ
มา
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
อ้าว ตื่นหน่อยตื่นหน่อยตื่นหน่อย ใช
ง
่
ออกกำลังกายตบตัวเองหน่อยไหมเอ้า1
รอบนึง
2 3พร้อมไป
บิด บิด โอ้ ว่า รอบสุดท้ายคอมาอึ๊บ
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง
อ้าว อ้าว1 2 3 4
ออกกำลังกายส่วนคอหน่อยไหม เอ้า 1 2 3 พร้อมไป
1 2 3 4 ก้มเงยก้ม เงยข้างข้างก้มเงยข้างข้างก้มเงยข้างเที่ยวหนึ่งก้มเงยข้างข้างขยับมา ใช่ อ้าวฮึบ1 2 3ต่อไปเราจะเริ่มที่ไหล่ เลข8
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
ใช่ หมุนไหล่หน่อยเขียนเลข 8หน่อยเขียนเลข8เลข8 เลข8
ง ออกกำลังกายส่วนไหล่หน่อยไหมเอ้า
ไม่ใช่เลข 8ไทยนะเลข8 อะไรนะพี่ มา 4
1 2 3พร้อมไป
3 2อ้าว สองมือ อกอกอกเหยียด
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
เหยียดแขนให้สุดยืดออกให้สุด ยืด ยืด
ง
ยืด
ออกกำลังกายส่วนอกหน่อยไหมเอ้า 1 2 3พร้อมไป
ยืด ยืด บิดไปและข้างยืด ยืด ยืด ยืดสี่เที่ยวมาฮึบฮึบ ว่าใช่ อ้าวยังไงอึ๊บ ใช่ สี่ครั้งเอา4 3 2ต่อไปเราหลังนะ หลัง
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
ว้าวเอาไหม
ง
มือ
ออกกำลังกายส่วนหลังหน่อยไหมเอ้า
มือไขว้ จับ เหยียด
1 2 3พร้อมไป
ยก ลงแล้วลงเอ้าดึง ใช่ สี่เที่ยวเอ้า4 3 2งอตัวด้านข้าง งอ
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
งอ งอเหยียดแขนให้สุด งอตัวให้มากนิดนึงมา
ง
4
ออกกำลังกายลองตัวหน่อยไหมเอ้า
3 2
1 2 3พร้อมไป
เท้าด้วยเท้าด้วยไขว้นั่นละโอเค อ้าวก้าวไขว้ขึ้นอึ๊บเหยียด โอเค มา ฮึบ ฮึบ ใจเย็นใจเย็นว่าอึ๊บตี ตี ตีต่อไปเราจะสะโพกนะครับเหมือนวิ่งจำได้ไหม9 9
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
9 9 4 รอบ 9
ง ออกกำลังกายสะโพกหน่อยไหมเอ้า1 2 3 พร้อมไป
9 9 9 สะโพก ดึง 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 สี่ครั้งเอา4 3 2ครั้งเดียวเท้าวางก้ม วางแล้วก้มใช่
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
เหยียดยืดให้มากเหยียดยืดให้มาก ยืดนิดนึง อึ๊บขึ้น
ง ออกกำลังกายส่วนขาหน่อยไหมเอ้า1 2 3 พร้อมไป
ขึ้น ขึ้น เท้าเท้าเท้า มา 4 3 2เริ่ม ใช่ สี่รอบอ้าว4 3 2น่องน่อง
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
มา อ้าวอึ๊บ ในหน้าในหน้า
ง ออกกำลังกายส่วนน่องหน่อยไหมเอ้า1
ใช่
2 3 พร้อมไป
เท้าอึ๊บ กลับ1 2 3แล้วกลับ1 2 3แล้วกลับ1 2 3แล้วกลับเท้า โห โห
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
โห ใช่ ขยงกระดกเท้าด้วย ข้างหนึ่งขยงข้างหนึ่งกระดก
ง
มา
ออกกำลังกายส่วนเท้าหน่อยไหมเอ้า1 2 3 พร้อมไป
4 3 2 ด้านข้าง ค้าง1 2ค้าง1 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 2คราวนี้เราจะเริ่มใหม่นะเริ่มมา ใช่ อ้าวฮึบ1 2 3มา
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลัง่ร่างกายแข็งแรง
อ้าว ตื่นหน่อยตื่นหน่อยตื่นหน่อย ใช รอบนึง
ออกกำลังกายตบตัวเองหน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป
พอ เริ่มอึ๊บ1
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง
ฮึบ มา
ออกกำลังกายส่วนคอหน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป
ไหลเลข8 8
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง
8 มา อ้าวฮึบ
ออกกำลังกายส่วนไหล่หน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป
อ้าวอก
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง
ฮึบ มา
ออกกำลังกายส่วนอกหน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป
4 3 2 โอ้
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
มา ไขว้ จับ เหยียด ยืด ลงเที่ยวหนึ่ง
ง ออกกำลังกายส่วนหลังหน่อยไหมเอ้า 1 2 3พร้อมไป
มือ มือ เหยียด ยืด งอ
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
งอ งอใช่แขนเหยียดตัวยืดให้มาก นิดนึงฮึบ
ง
ว่า
ออกกำลังกายลำตัวหน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป
ว่า ว่า ขา
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ง ออกกำลังกายสะโพกหน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป
4 3 2 อ้าว
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
สี่เที่ยวอึ๊บลง
ง ออกกำลังกายส่วนขาหน่อยไหมเอ้า1 2 3 พร้อมไป
ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น น่องอึ๊บ
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
มา 2 3 กับ
ง ออกกำลังกายส่วนน่องหน่อยไหมเอ้า1 2 3 พร้อมไป
1 2 3 กับ 1 2 ด้านข้าง
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแร
ค้าง 1 2 ค้าง 1 2 ค้าง
ง ออกกำลังกายส่วนเท้าหน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป
1 2 ค้าง 1 2 ค้าง 1 2 อ้าวเหยียดแขนยืดขึ้นค้างไว้นิดนึงงอมาด้านซ้ายหน่อย เหยียดยืดขึ้น งอกลับ เหยียดยืด แขนลงหมุนไหล่ เรียบร้อยแล้วเราไปโรงเรียนกันเถอะ ไป
ไปโรงเรียนกันค่ะ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยหลายคนบางทีมองข้ามนะครับมองข้ามว่าส่วนใหญ่เราไปเน้นเรื่องของการทำงานหัวใจของกล้ามเนื้ออะไรต่างๆแต่พอบอกว่าความอ่อนตัวการยืดเหยียดเนี่ยบางทีเรามองข้ามว่าไม่ต้องทำก็ได้อะไรต่างๆถ้าเราไปดูให้ดีนะครับจริงๆแล้วการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะแนะนำเลยว่าคุณสามารถยืดได้ทุกวันนะอันอื่นเนี่ยเขายังให้ออกกำลังกายแค่สัปดาห์หนึ่ง2ครั้ง3ครั้งแต่ยืดเหยียดเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันโดยเฉพาะในลักษณะที่มันมีทั้ง2อย่างนะครับก็คือป้องกันการบาดเจ็บกับส่งเสริมนะครับทำให้ประสิทธิภาพเรื่องการทำงานดีขึ้นออกกำลังกายได้ดีขึ้นเล่นกีฬาได้ดีขึ้นนะครับสำหรับในเด็กตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเรานอนอยู่ในท่าเดิมนานๆเพราะงั้นตื่นขึ้นมามันก็ต้องมีการยืดเส้นยืดสายไล่ตั้งแต่คอไหล่อกหลังนะครับลำตัวนะครับสะโพกขาน่องเท้าไล่ไปเลยนะครับงั้นเวลาที่เราไล่เราก็จะไล่จากส่วนบนลงล่างนะครับโดยเราเอาจังหวะเพลงเข้ามานะครับในเรื่องของจังหวะเข้ามาปุ๊บมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่า เพลิดเพลินขึ้นกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับแล้วยิ่งเอาเข้ามากับจังหวะเพลงก็ทำให้รู้สึกว่าสนุกขึ้นกับอยู่ดีที่เรามาแค่ยืดเหยียดเองบางทีก็น่าเบื่อเราก็จะมองข้ามว่าไม่อยากทำแต่พอมีเพลงก็ทำให้รู้สึกสนุกสนานขึ้นนะครับ
ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายตบตัวเองหน่อยไหมเอ้า1 2 3พร้อมไป ตื่นตื่นแต่เช้าตื่นมาเร็วไว้สร้างกำลังร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายส่วน
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายภาพขณะที่ตัวเองออกกำลังกายตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอนะครับ พร้อมส่งมาให้ครูต้นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ ครูต้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ